สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าพบกับชายโคเถื่อนกับช่อง Crazy Paradise อีกแล้วนะครับ นานๆทำคลิปทีครับช่วงนี้ <laughs> เนื่องด้วยวันก่อนผมได้รถมาใช้ใหม่คันหนึ่ง จากความนี่แหละครับที่ได้มาจากพรรคพวกนี่แหละ ก็เป็น Dream SUPER CUB นะครับ Dream SUPER CUB ตัว สองพัน ปี สองพันสิบหก ที่เขาเรียก SUPER CUB ไฟเหลี่ยม หรือบางคนก็ส่วนแรกส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า Dream ร้อยสิบ ไอ นะครับ Dream ร้อยสิบ ไอ ซึ่งพอมาใช้แล้วรู้สึกชอบนะครับ ประหยัดทนทานดีแล้วก็ อีกอย่างเห็นไปเห็นในช่องรายการที่เขาเป็นรถเล็กออกทริปอะไรเงี้ยรถเล็กเที่ยวทั่วโลกอะไรของเขาเนี่ย รู้สึกชอบอยากอยากเอาไปออกทริปกับเขาบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวต้อง setting อะไรนิดหน่อย set up นิดหน่อยก็เลย สั่ง rack ท้ายมานะครับ rack ท้าย ซึ่งรถเล็กที่ก็ชอบตรงที่ของแต่งก็ราคาเล็กตามนะครับโอเคอยู่ อ่าทีนี้ซื้อมาหกร้อยเก้าสิบเก้าแล้วครับจาก อ่า Lazada เอ้ยไม่ใช่ Lazada ดิสีส้มจาก Shopee Shopee นะครับ เดี๋ยวจะลองมาใส่ดูว่าใส่พอดีไหมหรือว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า จะได้เป็นข้อมูลเผื่อมีใครกำลังหานะครับ จะได้แบบไม่เสียเงินเปล่านะครับ อ่าดูจากรูปการแล้วก็น่าจะต้องถอดไอตัวกันตก น่าจะถอดกันตกออกแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปนะครับ โดยเครื่องมือที่ใช้ก็น่าจะมีปัจแจสองเบอร์นะครับ อันนี้น่าจะเบอร์สิบสอง อันนี้ก็น่าจะเบอร์สิบสี่ คงไม่ยากมากแค่ถอดแล้วเปลี่ยน เดี๋ยวลองทำกันดูนะครับ ว่าใส่แล้ว มาดูว่ารูมันพอดีไหม แข็งแรงไหม บิดไหมอะไรเงี้ยครับ ว่า มันสมควรค่าแก่การซื้อมาใช้ไหม ถ้าเกิดใครยังนึกไม่ออกว่า Dream ร้อยสิบ ไอ หรือว่า SUPER CUB ไฟเหลี่ยมหน้าตาไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะก่อนที่จะติดตั้ง นี่นะครับเพื่อนๆหน้าตาของ Dream ร้อยสิบ ไอ นะครับ หรือว่า SUPER CUB ปี สองพันสิบหก SUPER CUB ไฟเหลี่ยม อ่ะ รถก็อายุอานามก็ปีนี้ก็ เจ็ดแปดปีเข้าไปแล้วนะครับ อืมใช้ดีใช้ดีผมชอบ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้แปลงร่างนิดๆหน่อยๆเพื่อสำหรับออกทริปแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ต้องใช้อะไรบ้าง แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของ แต่ละคนเลยนะครับ ว่าติดเยอะติดน้อย ส่วนผมก็น่าจะเป็นแค่ rack กับกล่องหรืออะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะสัมภาระในการออกทริปตั้งแค่ผมไม่เยอะ โอเคครับ มาดูกันว่า แร็คท้ายนี้มันโอเคไหม ติดตั้งแล้วใช้งานได้ไหม เปลี่ยนกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ไม่ได้จะยากเลยเปิดเบาะออกมานะครับ เปิดออกมาจะมีสังเกตว่า สังเกตว่าของเดิมของของของตัวกันตกเนี่ย จะมีน็อตสี่จุด ซึ่งก็เป็นน็อตยึดหัวโช้คอันนี้น่าจะเบอร์สิบสี่ แล้วก็น็อตยึดด้านหลังนี่ เบอร์สิบสองนะครับ จะใช้ปากแจหรือใช้ปากแจปากปลายอะไรก็ได้ แต่ผมใช้ผมผมสะดวกใช้บล็อกนะครับ บล็อกเบอร์สิบสี่ ก็ขันออกไปเลยนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมาก แค่มาลุ้นว่ารูมันตรงหรือเปล่า โอ้ ถุงเครื่องมือก็ไม่มี ถ้าจะใช้ออกทริปคงต้องซื้อเพิ่ม ไม่น่าจะ หาเครื่องมือพื้นฐานใส่ไว้บ้าง นี่ตรงนี้ใช้เบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สอง จะใช้ปัจแจปัจไตก็ได้นะ แต่ว่าตัวทีสะดวกกว่า หมุนง่าย โอ้ น่าจะไม่เคยถอดออกเลยนะครับ แข็งระดับหนึ่งเลย อันนี้ เก็บไว้นะครับ เผื่อวันหลังประกอบกับ ลองทาบดูนะครับว่ามันจะพอดีไหม อาจจะต้องแบบ ไม่พอดีนะครับ ต้องตัดช่วยนิดหน่อย เอาครับ โอ้ ได้เหงื่อเหมือนกันครับ มันต้อง ต้องถ่างช่วยนะครับ ดึงออกไอ้ตรงนี้ออกจากกัน แล้วก็รูนี้อาจจะพอดีหรือว่าต้องเกียร์หน่อยเดี๋ยวต้องมาดูกัน เดี๋ยวต้องต้องใส่รูนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็รูที่มันขยับได้นิดหน่อย ใส่รูหลังใส่รูหลังเป็นหลักนะครับ มันสวิงได้ด้านด้านซ้ายขวาแต่มันดึงเข้าดึงออกไม่ได้ต้องใส่รูนี้เป็นหลักแล้วตัวนี้มัน เสร็จแล้วนะครับติดตั้งเสร็จแล้วถามว่าติดตั้งยากไหมก็ไม่ยากเลยแต่ มันต้องใช้แรงถากไอ้นี่นิดนึงไม่แน่ใจว่าเป็นทุกอันหรือเปล่า อาจจะไม่เป็นทุกอันอาจจะเกิดจากการความร้อนตอนเชื่อมอะไรเงี้ยครับ มันจะมีสองสีมีขาวและดำแต่ว่าว่าคุ้มราคาไหม ลองใช้ดูแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยไม่ต้องลองใช้ผมก็ว่ามันคุ้มแล้วนะ เพราะราคานี้ก็จะทำเองไม่ได้ครับทำเองไม่ได้แล้ว ต้องใช้ฝีมือใช้อะไรผมนี่ไม่เป็นด้วยงานเชื่อมเหล็ก ถึงแม้ว่าตู้เชื่อมที่บ้านจะมีก็ตาม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆว่ามันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเผื่อ มีใครสนใจอยู่ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆติดตั้งแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับก็ยืดออกมา ระดับหนึ่งนะครับน่าจะใส่กล่องได้อยู่ เดี๋ยวกันต่อไปคงต้องมีกล่องแหละซื้อกล่องไว้ เวลาไปทำงานใส่ปิ่นโตข้าวนะครับใส่ของใส่อุปกรณ์นิดๆหน่อยๆไม่ รถเรามันไม่ยูบ็อกยูบ็อกมันไม่มีเนาะ ก็เนี่ยครับจุดที่ที่ต้องขันออกเมื่อกี้ก็คือ ตรงหัวโช้คตรงนี้ใช้เบอร์สิบสี่นะครับเมื่อกี้ อ่าใช้เบอร์สิบสี่แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ใช้เบอร์สิบสอง เนี่ย สังเกตว่ามันจะแบบ พอดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าทาง ทางจนไอ้ตัวนี้มันล็อกข้างพอดีเนี่ย มันก็ใส่ได้นะครับอืม ต้องถ่างเราต้องถ่างเอระยะจากสองอันนี้ออกจากกันเมื่อกี้ อ่าเพื่อที่จะเอาใส่ให้ได้ไม่งั้น ไม่ลงนะครับไม่ลงแต่ก็ดีไม่ต้อง ไม่ต้องใช้หินเจียไม่ต้องตัดเจียแต่งอะไรนะครับ โอเคลองปิดเบาะกันดู ตอนแรกนึกว่าต้องไปรื้อรังเอาลูกหมูออกมาเจียแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่ต้องนะครับ อ่ะปิดขึ้น โอเค ภาพรวมก็ ถือว่าโอเคนะครับ ราคานี้ หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ใช้เวลาสั่งประมาณสักตอนผมสั่งสามวันได้สามวันถึงจะได้นะครับ โอเค โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ลำดับต่อไปเราจะมาทำคันนี้เป็น รถแม่บ้านสำหรับไปทำงานกึ่ง ท่องเที่ยวออกทริปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Crazy Paradise ด้วยครับ เราก็จะมีแค่คลิปบ้านๆนี่ครับ โทษทีถ่ายด้วยกล้องมือถือนะครับทำเองถ่ายเอง ใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้เป็นโฆษณาหรือว่าอะไรเลย อันไหนดีก็บอกว่าดีนะครับ อันไหน ไม่ดีก็ อาจจะไม่เอามาออกในรายการนะครับ ให้เกียรติผู้ผลิตนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราผมใช้แล้วผมโอเคผมก็จะบอกนะครับ โอเค คลิปต่อไปมาดูกันว่าเราจะทำคันนี้หรือว่าจะเอาไปลองวิ่งออกทริปอะไรกันเดี๋ยว มาดูกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ